โอเค ก็ในที่สุดเราก็เดินมาถึงจุดสุดท้ายของ เกมแล้วนะครับ ผมก็ สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมฮาจินะ ก็วันนี้อยู่กันใน part สุดท้ายและของ Signalis นะ ก็ผมขอบอกไว้ก่อนว่าเกมนี้มีอยู่ด้วยกัน 4 ฉากจบนะ ซึ่งอีก 2 ฉากจบจะเป็นฉากจบหลัก แต่ละฉากจบจะมีเงื่อนไขไม่เหมือนกัน ซึ่งฉากจบจะขึ้นจะดีหรือแย่ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของเรานะ ซึ่ง อันนี้เราต้องมาลุ้นกันว่าผมจะเล่นได้ ending อะไรนะครับ โอเค มามีเอกสารเรามาอ่านกันนะนอกจากคุณป้า เอเลียนนะนี่หรือเอเลียนก็ได้ครับผม แต่ผมจะเรียกว่าเอเลียนนะ ป้าเก็บมื้อเย็นของเมื่อวานไว้ในตู้เย็นนะ ถ้ากลับมาจากโรงเรียนก็เอามาอุ่นกินได้เลย แล้วก็ไปรับหนังสือที่ลุงเขาสั่งมาจากร้านอิโต้ระหว่างทางกลับบ้านได้ล่ะ แล้วอย่าลืมทำให้กระเป๋าเรียนเหลือที่ว่างบ้างล่ะ ของที่อยู่ในนั้นจะได้ไม่เปียกเยอะ เป็นหนังสือจากผู้หวังดี การมอบหมายงานสำหรับเอเรียนยอง ทางเราขอแจ้งให้ทราบว่าช่วงการเกณฑ์ทหารของคุณได้สิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามเอกสารของทางเราก่อนหน้านั้นคุณได้จบการศึกษาโรงเรียนสารพัดช่าง แมนเดโลปลอดที่ล็อกฟอร์ด เซกเตอร์ C บน R 34.59C และเพิ่งเข้ารับการสมัครราชการทหารเมื่อไม่นานมานี้ ปฏิบัติการเพนโรสคุณจะถูกดำเนินการต่อโดยฝ่ายจัดหางานอีออนประสบการณ์การทำงานก่อนหน้า พนักงานพาร์ทไทม์ร้านล้างรูปของคุณยอง ทหารเกณฑ์ดาวล็อกฟอร์ด เจ้าหน้าที่ฝึกอบรมการใช้งานวิทยุระยะไกล หากคุณไม่ได้จดหมายตอบรับจากราชการหลังสิ้นฤดูนี้หรือหางานใหม่อยู่ คุณจะถูกส่งเข้าไปทำงานในโรงงานเหมืองและการผลิต S23 เชียพินสกี้บนดาวเล้ง ก็คือเป็นจดหมายงานนั่นแหละ จดหมายจากแม่ เอเรียนที่รัก แม่ดีใจมากเลยที่ได้รู้ว่าลูกอาการดีขึ้น ก่อนหน้านั้นแม่เป็นห่วงมากเลยที่ป้าเข้ามาบอกว่าลูกเข้าโรงพยาบาลอีกแล้ว แม่ยังจำได้ดีเลยว่าตอนเด็กๆลูกป่วยบ่อยแค่ไหน ช่วงนี้ลูกก็ฝืนตัวเองมากเกินไปนะ ตกลงอย่าฝืนตัวเองมากไปนะ ตกลงไหม รูปที่ลูกส่งมาให้แม่ดูมันน่าสนใจมากเลย บังเอิญจังนะที่คนในรูปหน้าเหมือนกับลูกมาก เหมือนอย่างกับฝาแฝดเลยล่ะ บางทีหล่อนน่าจะมีอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรา แม้ว่าแม่จะไม่รู้จัก คนในครอบครัวเรามีนามสกุลว่าซอก็เลยก็เถอะ เท่าที่ดูเหมือนว่าจะถ่ายกันที่วีเนต้านะ เด็กไม่นานลูกก็ต้องไปรับใช้ชาติแล้วคงได้ใส่เครื่องแบบเดียวกับหล่อนแน่ๆเลย ถ้าลูกได้ใส่แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้แม่ดูด้วยล่ะ ด้วยรักจากแม่ โอเค ทีนี้ เรื่องปืน จะมียา ซึ่ง ผมจะใช้ปืนนี้ ปืนไรเฟิล แล้วก็ ใช้ ปืน 16 นาโต้ จริงๆควรจะเอาไปเยอะๆกว่านี้ได้นะแม่ง กระสุนแม่งล็อกไว้ แต่ไม่เป็นไรครับ แล้วก็เผื่อในกรณีฉุกเฉิน ในกรณีฉุกเฉินเราเอาลูกโม่ไปครับ ซึ่งเดี๋ยวยาเรา เดี๋ยวได้ใช้ครับแต่ได้ใช้ เอ้ย แต่เก็บไว้ก็ได้ ว่าเดี๋ยวผมจะ ยังไงผมก็ไม่น่าจะโดนอยู่ละ <laughs> โอเค จริงๆมันต้องเอาไฟฉายนะ สำหรับใครมองไม่เห็นแต่ว่าผมจะไม่เอาไป เพราะว่าผมจะทดสอบสายตาในตัวของตัวเองในการนี้แหละ รีโหลดพร้อม โอเค ใส่ปืนพร้อม เอาไฟฉายไปด้วยได้นะครับ เพราะไงเดี๋ยว ยาเราอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ โอเค จุดสิ้นสุดได้มาถึงแล้ว เดินออกไปตลอดกาลเลยหรือไม่ ไป ทีนี้ อ๋อ ใช่ลืมใส่ไฟฉายเลย โอเค มันจะมองไม่เห็นนะครับ เอกสาร โน้ตของแอดเลอร์ ความพยายามทั้งหมดที่ใช้หาวิธีการรักษาอาการนี้มันสูญเปล่าไปหมด คนงานมนุษย์ทุกคนต่างก็ยอมแพ้ให้กับมันและเหลือไว้เพียง เงาทมิฬณจุดที่พวกนั้นตาย เพียงไม่นานมนุษย์เทียมอย่างเราก็สิ้นสุดสิ้นสติและกลายเป็นก้อนเนื้อที่บิดเบี้ยวไปในที่สุด ตอนนี้ฉันเชื่อแล้วว่าโรคนี้มันไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อการรั่วไหลสารพิษและสารกัมมันตรังสีอะไรทั้งนั้น แต่ว่ามันเกิด จากความเป็นจริงที่บิดเบี้ยวไปอย่างช้าๆ และเมื่อฉันได้มองย้อนกลับไปยังวนเวียน วังวนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันพบว่ารายละเอียดต่างๆได้เปลี่ยนไปในทุกๆครั้ง มีหลายอย่างถูกบิดเบือน ถูกเพิ่มเติมและถูกโละทิ้ง อีกนานแค่ไหนที่ทุกอย่างจะหยุดลงและเหลือไว้เพียงความว่างเปล่า ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของความบิดเบี้ยวนั่นแหละ ความฝันสีชาติ ยานที่ตกลงสู่เบื้องล่าง ประตูแปลกประหลาดท่อลับที่อยู่บนพื้น หมู่เกาะที่ไกลเกินเอื้อม ความทรงจำที่ได้จากชีวิตอื่น ความฝันของความ ทรมานและความอ้างว้าง คำสัญญา การตามหาบุคคลที่สูญหาย ฉันเห็นเธอภายในสีชาดอันว่างเปล่ากำลังรอฉันอยู่ และทั้งคู่ต่างได้ทำตามสัญญา ตอนที่ความทรงจำของผู้คนที่ฉันไม่รู้จักได้วิ่งเข้ามาในหัว ฉันรู้สึกว่าตัวตนของฉันกำลังด่างพร้อย แต่ตอนนี้ฉันไม่สามารถบอกได้อีกแล้วว่าฟ็อกจะจบลงแห่งใดและเอสเธอร์จะเริ่มต้นที่ไหน มันมีเงื่อนงำ จุดจงหยุด หันหลังกลับไปซะ ที่นี่ไม่มีสิ่งที่เธอกำลังตามหา เธอพยายามจะไขว่คว้ามันมาหลายครั้ง แต่สุดท้ายก็คว้าน้ำเหลวทุกครั้ง ไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าหรือไงว่าเธอทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงไปหมด นี่จะเป็นการเตือนครั้งสุดท้าย แอดเล ความทรงจำของฟ็อก เราต่างเคยร่ายรำเพลงเพลงนั้นที่พวกนั้นเปิดด้วยกัน เราทั้งคู่ต่างพลอยหลับขณะดูหนังเรื่องนั้นที่เราทั้งคู่เคยดูด้วยกัน มานับครั้งไม่ถ้วน คอยเพียงฉันพาเราย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่เราต่างมีความสุขได้ ความทรงจำเหล่านี้เป็นของฉันแล้ว ไปบอดไฟครับ ทำไมเธอถึงกลับมาล่ะ ที่นี่ไม่มีสิ่งที่เธอต้องการหรอก ฟอกนะครับ ฟอกเก เมื่อเราจะกระทำสิ่งใดไป ยังไงหล่อนก็จะไม่มาร่วมเต้นข้างเราอีกแล้ว หล่อนไม่ได้ต้องการเราทั้งคู่อีกต่อไป ฟอล เราทั้งคู่ต่างก็ไม่สมบูรณ์ จงปล่อยให้เราหลอมรวมกันอีกครั้ง ไม่ so much nope ก็ยิงเลยครับ ทีนี้พอมันขึ้นเสาเนี่ยให้เก็บ มันจะใช้แค่2นัดครับผม แล้วมันก็จะดึงกลับ พอมันดึงกลับก็แทง พอมันลงก็แทง ทีนี้ แป๊บนึงนะผมปรับเสียงเกมกัน ทีนี้ไอตัวกระจอกเอาลูกโม่ยิง อันนี้มันจะมีแบบท่าขว้างหอกด้วยนะครับ โอเค ทีนี้ อุ๊ย ปาไม่โดน ทีนี้ก็ยิง 1 2 3 โอเค หอกลง แล้วก็จะปล่อยคลื่นออกมา ทีนี้ก็เก็บครับ ฟอกเก้อ่อนลงก็นั่นแหละ แล้วก็วิ่งไป แล้วก็เอาแทง โจ๊ะ 1ที แล้วก็เก็บ แล้วก็แป๊บหนึ่งนะ กระสุนเหลือเยอะมากเลย โอเค ไอ้คลื่นพลังนี้มันไม่แรงนะครับ จะโดนก็ได้ หอกก็แรงอยู่เหมือนกันครับ โอเค หอกหลบง่ายครับ ดูจากอาการจอสั่นอะ ยิง โอเค เอากระสุนฟรีกัน เอาไม่ได้ไป งานเข้าละ ทีนี้เราก็เอาไอ้ปืนไรเฟิลยิง ไอ้ตอนโล่อะ ถ้ามันขึ้นกากบาทคือโล่มันกันอยู่นะครับ ก็อย่าไปยิงโดนโล่ก็พอ เพราะโล่มันมีการต้านกระสุน โอเค เอาหอกมาก่อน พอดึงหอกกลับก็ยิง ล่วง รีโหลด โอเค มันก็จะมีลูกกระจอกโผล่มา เดี๋ยวลงก่อน เอายามาฮิวแบบเผื่อไว้ โอเค ไอกระสุนด้านซ้ายเป็น SMG ครับ ไม่ต้องไปสนใจ อ๋อใช่ ไอพลังพวกนี้มันสามารถโดนกันเองได้นะครับ ยิงให้หอกมันปล่อยมาก่อน พอหอกมันจะปล่อยมา ก็จะมีเครื่องพลัง มันก็จะค่ายพวกนี้ แล้วก็เอาหอกไปแทงโบ๊ะ หอกอันสุดท้ายเก็บ ปล่อยให้คลื่นพลังนี้ค่ายตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะยิงทิ้งก็ได้ เออ มาละคลื่นพลัง เชือกกระสุนไม่เหลือละ โอเค อ๋อ นี่ต้องยิงครับ โอเค พอเสร็จปุ๊บก็ ปึ๊บ แล้วก็เอายิง ค่อยๆยิงก็ได้ครับ ถ้ากระสุนไม่เหลือละ แต่ว่าผมแนะนำว่าเป็นลูกโม่นะ เรียบร้อยแล้ว ไม่ยาก ไวโอลีนซีนมิสซิ่ง <laughs> ต้นเรื่องมาจาก ความบิดเบี้ยวนั่นแหละ LSTR 512 ในตอนนี้เราก็เป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว Eventing for this a long time มันช่างเป็นเวลาที่ยาวนานเหลือเกิน มันช่างเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานเหลือเกิน และอีกครั้ง <laughs> ที่ช่วยให้โลกเราปลอดภัย <laughs> เธอกลับมา เธอต้องการที่จะให้มันเป็นแบบนี้อีกรอบงั้นเหรอ เธอเองก็เห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนี่ ในโลกนี้แบกรับอะไรที่มากขนาดนั้นไม่ไหวอีกแล้ว นี่อาจจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของเราก็ได้นะ ถ้าเธอกลับไป ทุกๆอย่างจะพังทลายลง ฉันจะปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นไม่ได้ แกมันก็แค่ปีศาจปลาดุก เรียบร้อย แลกกันครับ เข้ากลางตาเลยด้วยนะ เธอทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง อืมฮึ ร่องรอยที่เราเคยเปิดไว้ตอนแรกครับ และตอนนี้ก็ได้เปิดออกแล้ว ตอนนี้ก็มีเอกสาร เดินได้แล้ว คือยานสภาพยานอะเละมากเลย ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ โอเค รายงานแพนโรสครั้งที่2เริ่มการถอดรหัส คุณได้รับข้อความนี้แสดงว่า โอเค เหมือนเดิมก็คือตอนนี้เป็นวันอาจักรที่ 1,500 แล้ว ตอนนี้คุณปรับตัวใช้ชีวิตในการยาน และเมื่อคุณเดินทางถึงออดคราวแล้วภารกิจการสำรวจโลกใหม่ของคุณก็จะเริ่มต้นขึ้น คุณสามารถใช้เซ็นเซอร์ตรวจสอบระยะไกลที่ติดอยู่บนยานพาหนะฮะ ดวงดาวได้เลย อย่าลืมให้มนุษย์เทียมโดยสารไปด้วยด้วยล่ะ เหมือนเดิมครับ เหมือนเอกสารอวยพรเหมือนเดิมเลย นี่ไปไม่ได้ ถุงขยะสุดท้ายแล้ว เราก็ไม่มีแรงพอที่จะเอามันไปทิ้งได้ วันจากที่ 225 ตอนที่ ฉันสมัครเข้ารับภารกิจนี้ ฉันแค่อยากจะหนีออกไปให้ห่างจากทุกอย่าง ฉันเบื่อล็อกฟอร์ด เบื่อโรงเรียน เบื่อร้านล้างรูป เบื่อรอยยิ้มปลอมๆ และเสียงนินทาของผู้คน ตอนที่ฉันได้เห็น รูปของทหารคนนั้น ฉันได้แต่สงสัยว่าหล่อนเป็นใครกันแน่ หล่อนจะมีความสุขมากไหมนะ ครอบครัวภูมิใจในตัวหล่อนไหม เพื่อนๆชอบหล่อนไหม แล้วไหนๆเราก็มีหน้าตาคล้ายกัน ฉันจะเป็นแบบหล่อนได้ไหม แต่สุดท้ายแล้วฉันก็แค่อยากจะ ออกไปจากที่นี่ให้ไกล สิ่งที่ฉันได้ทำไปมันก็ไม่มีค่าอะไรกับใครหรอก แล้วทำไมฉันต้องไปสนใจกับ มันมากด้วย และในที่สุดฉันก็ออกมาได้แล้ว ฉันจะได้เป็นตัวของตัวเองสักที ได้ทำสิ่งที่ฉันอยากทำ ใน ที่สุดฉันก็พบกับความสุขแล้ว เอกสารตรงนี้ วัฏจักรที่ 648 ได้ไปพูดคุยกับยูนิตเอสเธอร์มาพาหอมปากหอมคอ หล่อนนั้นต่างจากมนุษย์เทียมตัวอื่นๆที่ฉันเคยรู้จัก หล่อนไม่เหมือนกับครูหรือพวกบล็อกวาด ฉันรู้ว่าหล่อนเองก็ไม่มีตัวเลือกอะไรมากนัก แต่ฉันก็รู้สึกได้ว่าหล่อนถูกส่งให้มาประจำการที่นี่ก็เพราะว่าหล่อนเข้ากับที่อื่นไม่ได้เลย เหมือนกับว่าเรากำลังหนีออกจากโลกแห่งนั้นไปด้วยกัน ตอนแรกฉันก็ไม่ชอบหรอกที่ต้องมาอยู่กับหล่อน แล้วก็ดีหน่อยที่หล่อนเป็นคนเงียบๆ และไม่ค่อยเข้าหาใคร แต่หลังๆมาฉันก็เริ่มเหงาขึ้นเหงาขึ้น มันก็ผ่านมานานมากแล้ว ที่ฉันไม่ได้เจอกับคนเป็นๆ ฉันไม่เคยคิดถึงอย่างอื่นนอกจากหล่อนทุกๆอย่างในนี้ยังคงเหมือนเดิมและจะเป็นแบบนี้ตลอดไปไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อันนี้วรรณจักร 3,000 ละ ควรเตรียมตัวเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของปฏิบัติการอันนี้ไม่เหมือนเดิม เมื่อไหร่ที่ระยะใช้งานมนุษย์เทียมของคุณนั้นใกล้จะสิ้นสุดลงคุณก็ควรเตรียมตัวเข้าสู่ช่วงสุดท้ายปฏิบัติการได้แล้ว อ๋อโอเค หากในตอนนี้คุณยังไม่พบดาวที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการใช้ชีวิตโปรดจงรู้ไว้ด้วยว่าภารกิจของคุณนั้นล้มเหลวจงเตรียมใจยอมรับซะว่าคุณไม่สามารถทำภารกิจให้สำเร็จได้ ขณะที่คนอื่นๆนั้นสามารถทำได้อย่างราบรื่นและอย่างที่คุณน่าจะทราบดีตอนนี้อะไหล่เสบียงภายในยานของคุณนั้นใกล้จะหมดเต็มที ระบบพยุงชีพและปฏิบัติการของยานจะเริ่มหยุดทำงานสารกัมมันตรังสีจะเริ่มรั่วไหลออกมาจากระบบหล่อเย็นทางเราขอแนะนำให้คุณนำตัวกรองตัวเก่าและเสบียงต่างๆกลับมาใช้ใหม่ เพื่อยืดชีวิตของคุณให้นานขึ้น และทางเราแนะนำให้คุณขอให้มนุษย์เทียมจบชีวิตของคุณอย่างรวดเร็วและไม่เจ็บปวดหรือให้พาไปอยู่ในแคปซูลจำศีลไปตลอดกาลก่อนที่มันจะหยุดทำงาน แทนที่คุณจะต้องมานั่งอาลัยอาวรณ์ชีวิตแบบไร้ค่าต่อไป จงอย่าลืมคุณตายขณะที่รับใช้ชาติและเป็นส่วนหนึ่งที่แสดงให้ชาติอื่นๆเห็นถึง ศักดานุภาพของชาติเรา ก็คือโดนปล่อยทิ้งกันแหละอย่างไม่ใยดีถูกใช้ให้เป็นประโยชน์นั่นแหละครับ ภาพวาดที่ยังวาดไม่เสร็จอีกหนึ่งภาพไม่มีเวลาที่จะทำต่อให้เสร็จได้ มีเอกสารตรงนี้ มาจากที่ 1294 ฉันฝันถึงเหตุการณ์แปลกๆฝันว่าฉันกำลังฟังวิทยุอยู่กับแม่เหมือนในตอนนั้นวิทยุกำลังเปิดอยู่และแม่ก็กำลังจดทุกอย่างที่อ่านจากหนังสือที่อยู่บนตัก โดยที่หนังสือเล่มนั้นก็คือเล่มเดียวกับที่ฉันเห็นอยู่ที่หน้าต่างของร้านคู่แฝดนั่น เล่มที่มีคนใส่เสื้อฮู้ดเหลืองอยู่บนหน้าปกนั่นแหละ แต่ที่ฉันจะไปซื้อมันมันก็ถูกขายไปแล้วแต่ และเอริกะก็มาบอกว่าพวกหน่วยอารักขายึดมันไปนะ หรือว่าเป็นอิสะที่มาบอกกันนะจำไม่ได้ด้วยสิ อันนี้ 1840 ทุกๆอย่างยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงฉันรู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังติดแหงกอยู่ในยานลำนี้ติดจนรู้ตำแหน่งของสายไฟทุกเส้นบนแผงควบคุมในทุกๆห้องของยานลำนี้ ฉันได้เห็นทุกๆอย่างและลองทำทุกๆอย่างเท่าที่ฉันจะทำได้ไปหมดแล้ว ฉันไม่มีสมาธิที่จะทำอะไรได้แล้วเหมือนกับว่ามันมีกลุ่มหมอกล่องลอยอยู่ภายในหัวฉันและไม่ว่าฉันจะพยายามทำอะไร ฉันก็จะจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น มันนั่นไม่ได้เลย ฉันอยากจะออกไปข้างนอกอยากจะไปสูดอากาศบริสุทธิ์ให้ช้ำปอดอยากให้สายลมพัดตีเข้ามาที่หน้าและผมของฉัน 2503 ฉันรู้สึกเหมือนผมตัวเองร่วงไปอีกแล้ว ฉันนั่งอยู่ตรงนี้แก่ตัวลงเรื่อยๆทุกๆครั้งที่ฉันตื่นขึ้นมาฉันก็รู้สึกว่าตัวเองแก่ลงอ่อนแอมากขึ้นป่วยง่ายขึ้นหลังๆมาฉันเองก็หายใจไม่ค่อยจะออกแล้ว เวลาจะนั่งก็ปวดหลังมากๆมันก็จะเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนกันฉันรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะตายอย่างช้าๆ ก็หล่อเย็นก็ไหล ระบบหล่อเย็นของเตาปฏิกรณ์สารหล่อเย็นมันรั่วออกมาทุกจุดเลย ฉันพยายามจะซ่อมแล้วแต่เราไม่เหลืออะไรให้ซ่อมเลย มาจากที่5,000โอ้โหฉันทนไม่ไหวแล้วทุกครั้งที่ฉันหลับฉันก็เอาแต่คิดว่าจะตื่นขึ้นมาอีกไหมฉันว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะได้บอกฝันดีกับเธอฉันพูดถูกไหมนะเธอจะโอเคกับมันหรือเปล่า แล้วถ้าหนึ่งในพวกเราไม่ตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ล่ะ ฉันยังไม่อยากตายแต่ฉันไม่อยากจะมีชีวิตอีกต่อไปแล้วเหมือนกัน ทุกอย่างมันชวนให้เหนื่อยหน่ายไปหมด ฉันอยากจะนอนลงให้ และหายตัวไปซะ ฉันแค่อยากจะหลับช่วยทำให้ฉันหลับทีได้โปรดให้มันหยุดที่เธอได้โปรด ก็มันจะมีตรงนี้อีก เป็นยูนิตเอสเธอร์นั่นเอง ฉันไม่อาจรักษาสัญญาได้ถึงแม้ฉันจะพยายามทำตามสัญญาแต่สุดท้ายฉันก็กลับล้มป่วยเช่นเดียวกับเธอ จบลงในแบบที่เธอเป็น โอเค ต่อไปก็จะเป็นฉากจบแล้วนะครับผมก็เรามาดูลุ้นกันว่าจะได้ฉากจบอะไร และนี่คือทั้งหมดที่ยังคงเหลืออยู่กับบ้านหรือไม่ ฉากจบนี้ Memory ครับผมอันนี้คือฉากจบที่คนทั่วไปจะได้กันนะ จงตื่นขึ้น ฉันกลับมาแล้วนะ ฉันเองเอสเธอร์ เอสเธอร์ ขอโทษนะแต่ฉันจำไม่ได้เลย ไม่เป็นไร Bing when the bitch and part of this is hell ขอร้องขอให้ฉันได้อยู่ข้างๆเธอนานขึ้นสักหน่อยจะได้ไหม จากไปคนเดียวครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะแถมด้วยฉากจบที่ดีที่สุดของเกมละกัน จดจำคำสัญญาของสองเรา เอสเธอร์ ฉันทำมันไม่ได้ แต่เธอต้องทำนะ มันถึงเวลาที่ต้องยุติแล้ว ขอร้อง ต้องได้โปรด เดโฮส ฉันขอโทษ ก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับ Signalis นะ ก็จะมาสรุปในเรื่องเลยก็แล้วกัน คือเราต้อง บอกก่อนว่าเหตุการณ์ที่เราเจอมาทั้งหมดในแต่ละ part มันไม่เป็นความจริง มันเป็นเพียงแค่ความคิดความบิดเบี้ยว ภายในจิตใจของหุ่นยนต์ ตัวหนึ่งนั่นก็คือเอสเธอร์นั่นแหละ ซึ่ง ต้องเล่าย้อนไปก่อนว่าตอนแรกอ่ะสองคนเนี้ยประจำภารกิจเพนโรสซึ่งเป็นการออกไปสำรวจดวงดาว ทีนี้ด้วยความที่ว่าสองคนเนี้ยพออยู่ด้วยกันนานๆความสัมพันธ์มันก็ up ขึ้นไปจากมนุษย์เทียมลูกเรืออะไรพวกนี้ กลายเป็นคนรักระหว่างมนุษย์กับมนุษย์เทียมนั่นแหละ ทีนี้ พอมาเจอดาวดาวหนึ่งซึ่งมันเป็นดาวที่มีอุณหภูมิติดลบแล้วยานได้รับความเสียหายก็เลยบินออกไม่ได้ความช่วยเหลือก็ไม่มาทำให้สองคนนี้ติดแงกกลายเป็นว่า พออยู่นานๆด้วยความที่อารีแอนเป็นมนุษย์ก็เลยมีเรื่องของอายุไขนะครับผมก็คือมีแก่แหละนางก็เริ่มแก่ขึ้นแก่ตัวมากขึ้นเริ่มป่วยหนักเริ่มฟันร่วงเริ่มผมร่วงอะไรอย่างนี้ ก็ทีนี้พอเอสเธอร์รู้ว่ากำลังจะสูญเสียคนสำคัญไปก็รับไม่ได้นะครับก็เลยไปหมกตัวอยู่ในห้องในฉากจบพอมัสนั่นแหละที่ผมเดินไปคุยที่มีร่างเอสเธอร์นั่งอยู่ซึ่งก็เข้าสู่เหตุการณ์ภายในเกมเลยนะผมเหตุการณ์ภายในเกมมันเหมือนเป็นการ เล่าผ่านความทรงจำเก่าๆที่อารีแอนเคยเล่าพูดถึงสถานที่นั้นเคยให้พูดถึงให้ฟังก็เลยกลายเป็นด่านในเกมที่เราได้เล่นกันนั่นแหละถามว่าทำไมฉากจบ Promise Ending ถือเป็นฉากจบที่ดีที่สุด ผมต้องบอกก่อนว่า คือคำสัญญาของอารีแอนคือการที่ทำให้เธอได้หลับสบาย ก็คือไม่ต้องมาทรมานอีกแล้วอะไรอย่างนี้ โอเค ประมาณนั้นก็เลยดีกว่า Memory คือ Memory อ่ะนางจำอะไรไม่ได้จำเราไม่ได้จำตัวเองไม่ได้กลายว่าเอสเธอร์อ่ะ จากไปก่อน พอตัวเองก็เริ่มเสื่อมสภาพแล้วด้วยความที่เอสเตอร์มันเป็นหุ่นทุนต่ำแต่ว่าพอมัสก็คือจากไปทั้งคู่ผมก็ไม่มีอะไรติดค้างแล้ว <laughs> ก็คือได้ไปอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับผมอาจจะได้เจอกันสักวันหนึ่งโอเคก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากผมบอกเลยว่าฉากจบขึ้นอยู่กับฝีมือการเล่นของแต่ละคนนะอย่างที่ผมบอกต้นคลิป ก็ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็เกมนี้ ถือว่าไม่แพง ถือว่าคุ้มค่าเป็นเกมอินดี้ที่ดีของปีที่แล้วครับผม ก็เป็นเกมที่น้อยคนรู้จักนะ แต่ก็ดีมากๆเลยก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะ ก็จากกันไปด้วย End Credit กับเพลงเพราะๆแล้วกัน งั้นก็เจอกันนะผมในเกมหน้าเนาะ บ๊ายบายครับ